สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วจ้ากับช่อง One One Do Series วันนี้ไอมีเรื่องใหม่มา spoil ให้ฟังกันอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้เป็นคิวของเรื่อง Let Free the Curse of Taekwondo หรือปลดล็อกคำสาปของ Taekwondo นั่นเองจ้า โดยเรื่องนี้จะเล่าถึงคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วอย่างโดฮเวกับชินจูยองที่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันเพราะเหตุผลบางอย่าง จากตอนแรกที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้า แต่ไปไปมามาก็เกิดมิตรภาพที่นำไปสู่ความรักที่จะช่วยเยียวยาบาดแผลทางจิตใจให้แก่กันและกัน ถ้าอยากรู้เรื่องราวของพวกเขาทั้งสองคนว่าจะเป็นยังไงกันล่ะก็ต้องไปติดตามฟัง spoil กันต่อได้ในเรื่องเลยนะคะ แต่ก็เช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปฟัง spoil กันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ โดฮเวเด็กเรียนเก่งนิสัยเงียบขรึม เป็นลูกชายเจ้าของโรงยิม Taekwondo ประจำหมู่บ้าน ซึ่งพ่อของเขานั้นมีนิสัยชอบใช้ความรุนแรง โดยเฉพาะชอบจับเด็กเกเรแถวๆหมู่บ้านมาทุบตีสั่งสอนเป็นประจำ โดฮเวได้แต่อดทน เพราะเขาไม่อยากเป็นที่รองรับอารมณ์ของพ่ออีกแล้ว แต่ชีวิตที่เงียบสงบของโดฮเวก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้มาเจอกับชินจูยองนักเรียนโควต้ากีฬา Taekwondo ที่โดนเนรเทศจากกรุงโซลให้มาดัดนิสัยและฝึกซ้อม Taekwondo ที่โรงยิมของพ่อเขา ตอนแรกโดฮเวไม่ชอบขี้หน้าจูยองแบบสุดๆ เขาพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดคุยหรือทำกิจกรรมใดๆกับจูยองทั้งนั้น แต่เพราะจูยองนั้นทำอะไรก็เสียงดังไปหมด โดเวเลยนอนไม่หลับจนส่งผลให้เขาตื่นสายจนมาเปิดประตูโรงยิมช้า พอพ่อรู้ว่าโดเวตื่นสายก็ตบหน้าไปเต็มแรงทำเอาจูยองตกใจ เขาไม่คิดว่าโดเวจะถูกพ่อทำรุนแรงขนาดนี้ แต่โดเวนั้นดูไม่ตกใจเลยสักนิด เขาทำเหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติ จูยองทนไม่ไหวเลยหาข้ออ้างชวนโดเวไปซื้อไอศครีม เพราะเขาหวังดีอยากให้อะไรเย็นๆมาประคบที่หน้าของโดเวจะได้หายช้ำ โดเวไม่สนใจสักนิดเขาอยากให้จูยองรีบกลับโซลไปซะเพราะอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา และอีกอย่างพวกเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันดีขนาดนั้น เพราะงั้นก็เลิกยุ่งกับเขาสักที พอจูยองถูกตอกหน้าไปในวันนั้นเขาก็ไม่ได้คุยกับโดฮเวอีกเลย แต่สุดท้ายเขาก็อดจะเป็นห่วงไม่ได้เลยพยายามแอบดูว่าโดฮเวไปทำอะไรที่ไหนตลอด พอเห็นว่าโดฮเวถูกแก๊งขี้เมาของพ่อนั้นใช้ให้ไปซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อดึกๆดื่นๆ เขารู้สึกเป็นห่วงเลยหาข้ออ้างตามโดฮเวไปที่ร้านสะดวกซื้อด้วย แต่ดวงซวยไปหน่อยที่มาเจอคู่อริอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อพอดี คนพวกนี้แค้นที่พ่อของโดเวชอบใช้กำลังทำร้ายพวกเขาอยู่ตลอด เลยคิดจะเอาความแค้นทั้งหมดมาลงที่โดฮเวแทน โดฮเวไม่อยากเสียเวลากับคนพวกนี้เลยรีบพาจูยองวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว และเพราะการวิ่งหนีเด็กเกเรด้วยกันทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกันมานิดนึง โดยเฉพาะจูยองที่เป็นคน friendly อยู่แล้ว เขาเลยไม่ค่อยถือตัวสักเท่าไหร่ ถึงขนาดที่แอบกินไอศครีมอันเดียวกับโดฮเวเลยด้วยซ้ำทำเอาโดฮเวรู้สึกเขินๆเพราะไม่เคยใกล้ชิดกับใครขนาดนี้มาก่อน และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะขนาดวันที่ฝนตกจูยองยังกางร่มมารับโดเวถึงที่หน้าโรงเรียน โดเวรู้สึกดีใจมากเพราะไม่เคยมีใครทำดีกับเขาแบบนี้มานานแล้ว และด้วยความสนิทที่มากขึ้นจูยองเลยเล่นถึงเนื้อถึงตัวกับโดฮวาอยู่บ่อยๆ โดฮวาที่ขี้อายเลยไม่กล้าแตะตัวจูยองเลยสักครั้งเพราะเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เวลาที่จูยองเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ จากเดิมที่เคยรำคาญที่จูยองเสียงดัง เขากลับรู้สึกเอ็นดูมากกว่า ที่จูยองทำตัวเหมือนเด็กตลอดเวลาแบบนี้ และยิ่งจูยองเป็นฝ่ายดูแลเขากลับบ้าง มันยิ่งทำให้โดเวเกิดความรู้สึกบางอย่างกับจูยองโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ชีวิตที่แสนสงบสุขของโดเวก็มีได้ไม่นานเพราะกลุ่มเด็กเกเรที่ถูกพ่อของโดเวใช้ความรุนแรงด้วยกับเอาความแค้นทั้งหมดมาลงที่โดเวแทนเขาเลยถูกพวกเด็กเกเรลุมซ้อมสนุ่มไปหมดทั้งที่แต่ก่อนนั้นพวกนี้เคยเป็นเพื่อนสนิทของเขามาก่อนแต่ไม่รู้ว่าทำไมทุกอย่างถึงกลับกลายมาเป็นอย่างทุกวันนี้ไปได้โดเวเดินกลับบ้านด้วยสภาพที่สะบักสะบอมจูยองที่ออกมาเดินเล่นก็เจอกับโดเวพอดีเขารีบเข้ามาดูโดเวด้วยความเป็นห่วงโดเวพอเจอคนโอบเข้าหน่อยก็หลุดระบายเรื่องทุกข์ใจทันทีว่าเขาอยากหลุดพ้นไปจากที่นี่เพราะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขานั้นมันเหมือนว่าเขาถูกคำสาปยังไงก็ไม่รู้เขาเลยอยากหนีไปให้พ้นจากที่นี่สักทีจูยองเห็นใจโดเวมากๆเลยพูดปลอบใจว่านายเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วไม่ว่าอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นฉันเชื่อว่านายจะได้ทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนพอได้จูยองปลอบใจโดเวเลยรู้สึกดีขึ้นมากและเอาไอศครีมที่เขาดันด้นไปซื้อมาให้กับจูยองก่อนที่ทั้งคู่จะเดินกลับบ้านไปพร้อมกันโดยมีสายตาคู่หนึ่งมองดูด้วยความอิจฉาเพราะเขานั้นไม่มีโอกาสได้ไปสนิทกับโดเวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วความสัมพันธ์ของโดเวกับจูยองนั้นดีขึ้นเรื่อยๆขณะโดเวพูดลอยๆว่าที่นี่หิมะไม่ค่อยจะตกจูยองยังแอบไปทำหิมะปลอมมาให้โดเวดูเลยโดเวก็ปลื้มใจมากที่จูยองทุ่มเททำเพื่อเขามากขนาดนี้แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะวันที่โดเวต้องเป็นคู่ซ้อมให้กับจูยองเขาสังเกตเห็นว่าจูยองมีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วโดเวคิดว่าจูยองจะต้องถูกพ่อของเขาใช้ไม้ฟาดมาแน่ๆเลยเกิดความโมโหว่าทำไมจูยองจะต้องทนให้พ่อเขาทุบตีด้วยแต่จูยองกลับปฏิเสธเขาบอกว่าบาดแผลพวกนี้เกิดจากการซ้อมของเขาก็เท่านั้นไม่ได้เป็นอย่างที่โดเวคิดจริงๆโดเวได้แต่ขอโทษเพราะเขาคิดว่าจูยองเป็นแบบนี้ก็เพราะตัวเองถึงนั้นซึ่งปัญหาเก่าก็ยังไม่ทันเคลียร์พอที่เมาเหล้ากลับมาก็เตรียมตัวจะอาละวาดใส่โดเวอีกแล้วคราวนี้โชคดีที่จูยองอยู่ด้วยเขาเลยรีบพาโดเวหนีออกจากบ้านไปหลังหนีออกมาจากบ้านแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีที่ไปและเหมือนกับว่าโดเวจะรับรู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเขาเองก็ชอบจูยองเช่นกันเขาเลยคิดที่จะเข้าไปจูบจูยองสักหน่อยแต่จูยองที่ไม่ทันตั้งตัวเลยถอยหลังหนีไปอย่างอายๆพร้อมถามว่านายจะทำตรงนี้เลยเหรอโดเวก็เริ่มจะเขินๆเหมือนกันเลยตอบกลับไปว่างั้นนายจะให้กลับไปทำที่บ้านหรือยังไงเล่าทั้งคู่ที่ไม่ค่อยประสีภาษาเรื่องความรักเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงดีสุดท้ายแล้วก็หาที่หลบอากาศหนาวไปอยู่กันในรถตู้พอทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันในพื้นที่ปิดที่มีแค่2คนเท่านั้นพวกเขาเลยมีความกล้าขึ้นมาที่จะโน้มใบหน้าเข้าหากันอย่างช้าๆและในที่สุดทั้งคู่ก็หาจังหวะเหมาะๆจูบกันจนได้หลังจากหลบลี้ภัยกันมาข้างนอกแทบทั้งคืนแล้วโดเวกับจูยองก็แอบย่องกลับมาที่บ้านเพื่อมาเก็บข้าวของเตรียมตัวจะหนีไปเที่ยวที่โซลด้วยกัน1วันพอได้เปิดใจให้กันและกันแล้วอะไรๆก็ดูง่ายไปหมดเพราะจูยองนั้นในมีเพื่อนที่รู้ใจที่คอยอยู่เคียงข้างส่วนโดเวนั้นก็มีพื้นที่ safe zone ให้ตัวเองสักทีพอมาถึงที่โซลแล้วจูยองพาโดเวมาเล่นหิมะเป็นที่แรกเพราะโดเวไม่ค่อยได้เห็นหิมะตกเขาเลยอยากให้โดเวซึมซับความสุขนี้ไป มากๆแต่ดันดวงซวยไปหน่อยเพราะระหว่างที่จูยองจะแอบกลับบ้านไปเอากระปุกออมสินอยู่นั้นจู่ๆเขาก็เจอกับครูที่โรงเรียนเก่าพอดีซึ่งครูก็มีท่าทางไม่ค่อยชอบขี้หน้าจูยองสักเท่าไหร่เพราะเขาเอาแต่พูดจากระแนะกระแหนจูยองอยู่ตลอดโดฮเวเห็นก็รู้สึกสงสัยว่าจูยองมีเรื่องผิดใจกับครูคนนี้หรือเปล่าเนี่ยพอพลาดโอกาสที่จะกลับเข้าไปในบ้านแล้วจูยองเลยพาโดฮเวมานั่งเล่นกันที่คาเฟ่ต่อทั้งสองคนมีความสุขมากๆพอพวกเขาไม่ได้มีช่วงเวลาที่แสนสงบสุขแบบนี้มานานแล้วแต่พอทั้งคู่นั้นยังเป็นผู้เยาว์อยู่พวกเขาเลยเข้าพักที่โรงแรมหรือที่ซาวน่าก็ไม่ได้พวกเขาทั้งคู่เลยต้องแอบไปหลบนอนกันที่ห้องสมุดแห่งหนึ่งแถมได้มีโมเมนต์หวานๆกันนิดหน่อยอีกด้วยหลังจากกลับมาจากหนีเที่ยวที่โซลกันแล้วความสัมพันธ์ของโดเวกับจูยองก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดเพราะตอนนี้พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านกันเท่านั้นแต่พวกเขายังเป็นคนรู้ใจกันอีกด้วยทำให้ทุกๆวันที่อยู่ในบ้านหลังนี้โดเวไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วหลังจากนั้นไม่นานจูยองก็ถึงเวลาสอบคัดตัวโควต้านักกีฬาแล้วโดเวรีบตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อโทรไปให้กำลังใจจูยองอย่างดีส่วนตัวเองนั้นก็เตรียมตัวที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในวันพรุ่งนี้เช่นกันพอกลับมาถึงที่บ้านแล้วจูยองรีบเอาผลสอบให้โดเวดูโดเวดีใจมากที่จูยองสอบผ่านเขาเลยเข้าไปจุ๊บๆให้เป็นรางวัลสำหรับคนเก่งที่สอบได้ดีมากจูยองถือกับไปไม่เป็นเพราะเขาอุตส่าห์เก็บอารมณ์แทบตายแต่ถ้าโดเวมาอ่อยแบบนี้เขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยแต่เพราะว่าพรุ่งนี้โดเวจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วจูยองเลยขอติดเอาไว้ก่อนเอาไว้สอบเสร็จเมื่อไหร่เขาจะคิดทบต้นทบดอกอย่างแน่นอนแต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกเพราะกลางดึกคืนนั้นพ่อของโดเวก็โทรมาตามให้ออกไปซื้อของให้อีกแล้วจูยองกลัวว่าจะรบกวนการพักผ่อนของโดเวเขาเลยอาสาเป็นคนไปซื้อของให้แทนแต่พอบรรดาแก๊งขี้เมาพวกนี้เอาแต่เมามอยเสียงดังกันไม่หยุดทำให้จูยองเริ่มมีน้ำโหเลยเตือนไปเบาๆว่าช่วยเบาเสียงกันหน่อยจะได้ไหมเพราะพรุ่งนี้โดเวมีสอบและพอฤทธิ์แอลกอฮอล์บวกกับอารมณ์ร้อนของตัวเองอยู่แล้วทำให้พ่อของโดเวฟิวขาดเขาใช้กำลังทุบตีจูยองไปชุดใหญ่โทษฐานที่มาพูดจาดูถูกพวกเขาจูยองกลัวว่าพ่อโดเวจะเข้าไปอาละวาดในบ้านเขาเลยพยายามรั้งตัวคุณพ่อไม่ให้ออกไปอย่างเต็มที่จนเขานั้นไม่สนอาการบาดเจ็บของตัวเองเลยสักนิดส่วนโดเวคิดว่าคงไม่มีเรื่องอะไรเขาเลยออกไปสอบตามปกติแต่พอถึงที่โรงเรียนแล้วเขารู้สึกเป็นห่วงจูยองยังไงก็ไม่รู้เลยรีบวิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อดูเหตุการณ์สักหน่อยพอเมื่อเช้านี้เขาไม่เห็นจูยองโผล่หน้ามาอวยพรเขาบ้างเลยแต่มาถึงที่หน้าบ้านก็ต้องช็อกหนักเพราะมีตำรวจมาที่บ้านเต็มไปหมดโดเวเริ่มใจคอไม่ดีเขารีบเข้าไปในบ้านแล้วก็เห็นว่าพ่อกำลังนั่งสูบบุหรี่พร้อมกับบ่นไปชุดใหญ่ว่าจูยองทำร้ายร่างกายของเขาจนเขาต้องฟาดสั่งสอนไอเด็กนิสัยเสียคนนี้ไปโดเวไม่เข้าใจว่าพ่อมีสิทธิ์อะไรถึงไปใช้ความรุนแรงกับจูยองแบบนั้นพ่อก็ไม่มีท่าทีที่จะสำนึกเขายังคงโทษว่าเป็นเพราะนิสัยของจูยองถึงทำให้พ่อแม่ต้องมาลำบากส่งมาดัดนิสัยถึงที่นี่โดเวทนอยู่กับคนจิตใจโหดร้ายแบบนี้ไม่ไหวอีกแล้วเขาโกรธมากจนเกือบเผลอเอามีดมาแทงพ่อตัวเองซะแล้วโชคยังดีที่โดเวตั้งสติได้ทันเลยยับยั้งการกระทำของตัวเองได้ ส่วนทางฝั่งจูยองหลังจากที่พ่อแม่มารับกลับบ้านเขาก็พยายามโทรหาโดฮเวอยู่ตลอดแต่กลับไม่มีใครรับสายเขาเลยสักคนแถมยังถูกแม่ยึดโทรศัพท์คืนไปอีกด้วยทำให้พวกเขาขาดการติดต่ออย่างสมบูรณ์และหลังจากนั้นไม่นานโดฮเวก็ติดต่อกลับมาเพื่อบอกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเขานั้นล้มเหลวแล้วคงต้องรอสอบใหม่อีกทีปีหน้าแต่การสอบของเขาพังไม่ใช่เป็นความผิดของจูยองหรอกนะไม่ต้องเป็นห่วงจูยองก็พยายามถามว่าโดฮเวอยู่ที่ไหนกันแน่ทำไมบ้านก็ไม่กลับโรงเรียนก็ไม่ยอมมาด้วยโดเวไม่ตอบอะไรกลับไปนอกจากพูดว่าทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญแท้ๆแต่ครั้งนี้เขาไม่เข้าใจจูยองและก็ไม่อยากจะเข้าใจด้วยว่าทำไมจูยองจะต้องทำแบบนั้นพอพูดจบโดเวก็วางสายไปและหลังจากนั้นจูยองก็ติดต่อโดเวไม่ได้อีกเลยไม่ว่าเขาจะไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอแม้กระทั่งที่โรงเรียนหรือเพื่อนสนิทก็ไม่มีใครรู้ว่าโดเวหายตัวไปไหนแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านมา 12 ปีตอนนี้จูยองทำงานเป็นโค้ช Taekwondo ให้กับเด็กๆที่โรงยิมแห่งหนึ่งและถึงแม้ว่าเรื่องของโดฮเวจะผ่านไปนานมากแล้วแต่พอเห็นหิมะตกทีไรมันก็ทำให้เขานึกถึงโดฮเวทุกทีเขาได้แต่เฝ้ารออย่างไร้จุดหมายและคอยดูแลพ่อของโดฮเวให้เป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับพ่อโดฮเวนั้นเรียกได้ว่าแทบจะเป็นพ่อลูกกันได้แล้วซึ่งพ่อของโดฮเวนั้นก็อยากให้จูยองมารับช่วงต่อของโรงฝึก Taekwondo ของเขาซะเพราะตอนนี้เขาแก่มากแล้วเลยคิดจะเกษียณตัวสักทีแต่จูยองยังไม่พร้อมเพราะเขาคิดไม่ตกว่าการทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่าแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพอระหว่างทางกลับบ้านพ่อของโดเวเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตจูยองรู้สึกเสียใจมากเพราะอยู่ด้วยกันมานานจนผูกพันเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งไปแล้วจูยองเลยรับหน้าที่จัดงานศพให้พ่อของโดเวเสมือนกับว่าตัวเองเป็นลูกชายคนหนึ่งและเพราะงานศพเนี้ยล่ะที่ทำให้จูยองได้กลับมาเจอกับโดเวอีกครั้งเขาทั้งตกใจและสับสนเพราะโดเวนั้นไม่ได้มาคนเดียวแต่กลับมาพร้อมกับฮยอนโฮเพื่อนเก่าที่เคยเป็นหัวโจกบูลลี่โดเวมาก่อนจูยองทำตัวไม่ถูกเพราะเขาไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับโดเวในที่แบบนี้แต่โดเวนั้นกลับมีท่าทีที่สบายๆแถมยังทักทายจูยองได้ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเอาจูยองช็อกรอบสองที่โดเวดูเย็นชากับเขามากเหลือเกินพอเข้ามาที่งานศพแล้วผู้คนในหมู่บ้านต่างซุบซิบกันยกใหญ่เพราะว่าโดเวนั้นหายตัวไปนานนับกว่า10 ปีแล้วถ้าพ่อไม่ตายก็คงไม่มีวันได้เห็นหน้าโดเวอย่างแน่นอนเพื่อนๆก็สงสัยไม่แพ้กันเลยถามฮยอนโฮว่าไปเจอโดเวที่ไหนกันหรอฮยอนโฮเลยรีบขิงต่อหน้าจูยองทันทีว่าตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยใหม่ๆเขาบังเอิญไปหาเพื่อนที่มอฮันซอนเลยเจอกับโดเวที่เรียนอยู่ที่นั่นพอดีหลังจากนั้นพวกเขาก็ติดต่อกันเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยล่ะจูยองได้ยินก็เจ็บจี๊ดเพราะโดเวติดต่อกับเพื่อนคนอื่นได้แต่ไม่ติดต่อกลับมาหาเขาได้ยังไงจูยองอยากรู้เหตุผลที่โดเวหนีหายเงียบไปแบบนี้แต่โดเวกลับแสดงท่าทางเย็นชากับเขาอยู่ตลอดจนเขาไม่รู้แล้วว่าจะคุยกับโดเวยังไงดีแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าโดเวนั้นเจ็บปวดกับคนที่เรียกตัวเองว่าพ่อมานานมากแล้วเขาไม่อาจให้อภัยพ่อตัวเองได้จริงๆเขาไม่อยากแม้กระทั่งถือรูปงานศพให้พ่อเลยด้วยซ้ำหลังจากเสร็จพิธีงานศพแล้วจูยองก็หาโอกาสเข้าไปคุยกับโดเวทันทีเพราะเขาอยากรู้ว่าตอนนี้โดเวย้ายไปอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ยังคุยไม่ทันเคลียร์ฮยอนโฮก็เข้ามาขัดซะก่อนแต่จูยองก็ไม่ยอมถอย ง่ายๆเขาถามโดเวอีกครั้งว่าไม่มีอะไรจะพูดกับเขาเลยเหรอโดเวบอกแค่คำสั้นๆว่าในที่สุดเขาก็เป็นอิสระได้สักทีถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งค่อยเจอกันตอนนั้นเถอะนะแค่เห็นว่านายสบายดีฉันก็โล่งใจแล้วล่ะฮยอนโฮไม่อยากให้สองคนคุยกันนานกว่านี้เลยรีบยื่นนามบัตรให้กับจูยองบอกว่ามีอะไรก็ติดต่อมาได้จากนั้นเขาก็รีบเดินจากไปพร้อมกับโดฮเวหลังจากวันนั้นจูยองก็ไม่เจอหน้าโดฮเวอีกแต่ไม่รู้ว่าโชคชะตาเข้าข้างหรือเปล่าเพราะเขาบังเอิญเห็นคนเหมือนโดฮเวเดินเข้าไปในตึกโรงเรียนสอนพิเศษภาษาอังกฤษด้วยความสงสัยเขาเลยไปดักรอหน้าตึกมันซะเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ตาฝาดไปเองจริงๆเพราะโดฮเวนั้นทำงานอยู่ที่โรงเรียนฝั่งตรงข้ามโรงยิมของเขาจริงๆด้วยจูยองรีบลงรถมาเคลียร์กับโดฮเวทันทีว่าไหนนายบอกว่าย้ายไปอยู่ที่โซลไงทำไมถึงโผล่มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะโดฮเวก็บอกฉันคิดแล้วว่านายจะเป็นแบบนี้เลยไม่ยอมบอกยังไงเล่าและกลัวว่านายจะเข้าใจผิดและออกมาตามหาฉันอีกจูยองได้ยินก็จุกจนพูดไม่ออกเขาไม่คิดจริงๆว่าโดฮเวจะใจร้ายกับเขาได้มากขนาดนี้และยังไม่ทันได้เคลียร์ให้กระจ่างฮยอนโฮก็เข้ามาขัดจังหวะอีกแล้วจ้ะแม่โอ้ยคนหรือสกอตไบวันนี้ขัดเก่งเกินแต่จูยองไม่ยอมพอไหนๆก็เจอหน้ากันแล้วก็นัดวันมาเคลียร์กันให้จบๆไปเลยดิโดเวเลยยื่นข้อเสนอว่าถ้านายสะดวกก็ไปกินข้าวเย็นด้วยกันตอนนี้เลยก็ได้นะแล้วก็จบตอนปิ๊งพอดีไปลุ้นกันต่อในตอนหน้านะคะว่าเรื่องราวอันอีลุงตุงนางของโดฮเวจูยองและฮยอนโฮนั้นจะดำเนินไปในทิศทางไหนเอาไว้ลุ้นพร้อมกันในตอนหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย